สวัสดียุยโนะนะ สวัสดีอาลี
สวัสดียุยโนะเรามีอะไรที่ต้องเรียนรู้จากยุยโนะอีกเยอะเลยอะ อาลีเห็นด้วยค่ะ
เรียนออนไลน์ไปก่อนนะ
ถ้าไม่ตั้งใจเรียนจะเจออะไร
แล้วเจอกัน
<laughs>